ครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมขอนำเสนอเหรียญ เพชรน้ำเอกนะครับ เป็นเหรียญที่จัดสร้างโดยทางวัดนะครับ เหรียญเพชรน้ำเอก ผมมีอยู่ตอนนี้มีอยู่4เหรียญก็คือเหรียญทองแดงผิวรุ้ง1เหรียญแล้วก็เหรียญ เนื้อทองทิพย์นะครับ3เหรียญ นะครับ ลักษณะของเหรียญที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงผิวรุ้งนะครับ ซึ่งผมเหลืออยู่แค่1เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนี้จะเป็น รูปองค์หลวงปู่พัดบุญญากาโมนะครับ ส่วนด้านบนสุดของปลายยอดจะเป็น รูปลักษณะของพระพุทธเจ้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นเหมือนเทวดานะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือของด้านหลังเหรียญก็จะเป็นหมายเลข19ซึ่ง ในใบเนื้อนะครับ จะเป็นตัวระบุว่าเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ แล้วก็เลขหลังเหรียญอยู่ที่ เลข 4377 นะครับ 4377 ส่วนทางด้านซ้ายมือจะเป็นยันนะครับ น่าจะเป็นยันอุณาโลมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นรูปยัน แล้วก็ในตัวยันจะเขียนว่าพัดก็คือหลวงพ่อพัดนั่นเองนะครับ ตามภาพนะ เอาละครับสำหรับเหรียญทองแดงผิวรุ้งนะครับ เป็นเหรียญที่วิจิตรงดงามมาก โดยเฉพาะในส่วนของด้านหน้านะครับ จะเป็นลวดลายคล้ายลายไทยนะครับ มี ดอกบัวทั้งสองด้านขององค์หลวงปู่พัดนะครับ ด้าน หลังจะเป็นเหมือนรัศมีนะครับ วงรัศมี ซึ่งเหรียญเนี้ยมันดีตรงที่ว่า วัดจัดสร้างนะครับ พุทธคุณดีมากเลยนะครับ สนใจทักมานะครับที่เพจด้านล่าง สวัสดีครับผม